และนี่คือการรีวิวเรือยางใน TDX PATROL BOAT หรือจะเรียกว่าเรือยาง เป็น tower ประเภทที่อยู่บนน้ำ ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง เพราะมี tower นี้ tower เดียวที่มือใหม่สามารถจับต้องมันได้ ด่านไหนไม่มีน้ำ tower ตัวนี้ก็จะเหงาโดยทันที โดยค่าตัวของ tower นี้จะมีราคาอยู่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โกว่าเอาตังค์นี้ไปซื้อ barrack ดีกว่าเชื่อผม โดยด่านที่จะสามารถลงได้ก็จะมีแค่ด่านระดับ hard หรือไม่ก็ด่านอีเวนต์อื่นๆ เป็น tower ที่เริ่มด่านขึ้นมาจะต้องวางเป็นตัวแรกเลย เป็น tower ป้องกันที่ดีมากๆ แต่ถ้าผ่านกลางเกมเมื่อไหร่มีหนาวแน่นอน เพราะแม่งไม่เห็นตัวล่องหน ความสามารถเมื่อยังไม่อัพผ่านบนและผ่านล่าง จะยิงเป็นกระสุนธรรมดาโง่ๆยิงปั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 งไปหลายนัดระยะไกลมากๆ ความสามารถของผ่านบน จะเปลี่ยนรูปแบบการยิงเป็นกระสุนธรรมดา เป็นกระสุนระเบิดแทน เมื่ออัปเกรดเต็ม จะเสริมความสามารถในการยิง missile ออกไป พร้อมได้รับความสามารถในการยิง target air หรือก็คือตัวที่มันลอยได้นั่นแหละ ยิงเป็น เอ โอ อี ไม่พอ แถมยิงโคตรไกลอีก damage ก็ดีด้วย ความสามารถของผ่านล่าง จะเปลี่ยนกระสุนธรรมดาให้เป็นกระสุนยิงเป็น flamethrower นั่นเอง หรือกระสุนไฟนั่นแหละ หากคุณอัปเกรดจนถึงเวลสี่คุณก็จะได้รับ Stun Immunity มันคือสถานะไม่ถูก stun ยกเว้นบอสนะ และถ้าหากอัพเต็ม คุณก็จะไม่ได้หาอะไรเลยยกเว้นการยิงแรงและยิงโคตรไกลกว่าเดิมคำเตือน เรือยางจะไม่รับ heal ใดๆทั้งสิ้น แต่ยังสามารถได้รับ buff ยิงไกลยิงเร็วยิงแรงได้เหมือนเดิมนะ ถ้าถามผมว่ามันน่าซื้อไหมมันก็น่าซื้อแหละสำหรับมือใหม่ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าใช้งานอะแม่งดูแต่ละด่านดิไม่ได้ด่านระดับ hard ทั้งนั้น ถึงจะมี stun immunity หรือยิงศัตรูที่อยู่บนอากาศได้ แต่ข้อเสียใหญ่หลวงก็คือมันไม่เห็นตัวล่องหน โอ้โห เล่นคนเดียวอย่าหาเล่น เอาตังค์ไปซื้อ barrack ดีกว่า เชื่อผม